สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Thanamesz Sirachaiphas กันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปทำงานส่วนตัว EP ที่ 7 กันนะครับ เย้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามานับขวดกันเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7เอ้ยหรือว่าเรานับผิด อ๋อ7ขวดนะครับ มีทั้งหมด7ขวดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมากรอกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรากรอกพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเสียบหูฟังก่อน ใส่หูฟังก่อนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกรอกขวดแรกกันเลยนะครับมันเป็นขวดเป๊ปซี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดน้ำก่อนนะครับ โอเคเปิดน้ำเดี๋ยวมันจะมีเศษน้ำโค้กอยู่นะครับ โอเคเราก็เปิดน้ำแล้วนะครับน่าจะได้ยินเสียงน้ำอยู่นะครับ วันนี้มีเก้าอี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กำลังกรอกอยู่นะครับ กรอกกันปีใหม่เลยนะครับไม่ใช่นะครับคนละอย่างกันแล้วนะครับ โอเคเราก็จะรอให้มันเต็มนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับ โอเค ปิดนะครับ เดี๋ยวเอา อ๋อฝาอยู่นี่นะครับ ฝาอยู่นี่นะครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขวดต่อไปกันเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาขวดต่อไปกันเลยนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปขวดที่2กันเลยนะครับนี่นะครับ ขวดเป๊ปซี่เหมือนกันเลยนะครับ โอเค เปิดขวดออกมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน เสียบหูฟังก่อนนะครับ โอเคนี่นะครับ โอเคเราเปิดน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับเราเปิดน้ำแล้วนะครับ <laughs> น้ำมันแรงเกินหรือเปล่านะครับน้ำกระตุกนะครับ เดี๋ยวผมไปปิดหน้าต่างแป๊บนึงนะครับ ผมปิดหน้าต่างแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็มาดูการกรอกน้ำอยู่นะครับ โอเคมันเต็มแล้วนะครับมันเต็มเร็วมากเลยนะครับ เอาฝาอยู่นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปขวดต่อไปกันเลยนะครับในตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาขวดนี้นะครับ ได้อยู่นะครับ นี่ครับขวดอันนี้มันเต็มเร็วนะครับ นี่นะครับผม อุ้ยปิด อ้าวเอาฝาอยู่ไหนเอาฝาอยู่ในมือนะครับ ฝาอยู่ในมือนะครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขวดต่อไปกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาขวดนี้กันเลยนะครับขวดสามเหลี่ยมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอากรอกกันเลยนะครับ ป๊าป๊าไปไหนอะครับ นี่นะครับเราเปิดน้ำแล้วนะครับ ผมเอาอันนี้มาลองน้ำจะได้ไม่หกนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะครับ โอเคนะครับน่าจะเห็นอยู่นะครับ โอเค ฮะเราปิดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปขวดต่อไปกันเลยนะครับ ใช่ผมนะครับ ปิดไม่ได้นะคะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับหมุนฝาก่อน โอเคปิดได้แล้วนะครับ อาจจะได้ยินเสียงใหญ่ๆของผมหรือเปล่านะครับ โอเคเหลือขวดใหญ่อีก3ขวดนะครับขวดคาราบาวขวดสิงห์ขวด คาราบาวเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีดำนะครับ เราเปิดน้ำแล้วนะครับ ขวดมันเอียงนะครับ เล่นๆครับ ผู้ติดตามหนูเพิ่มทุกวันเลยครับ นี่นะครับ โอเค มันก็ใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเรารอให้มันเต็มนะครับ เดี๋ยวเรารอเต็มปิดนะครับ หุยปิด ปิด ปิด อ้าว โอ้ ฝาอยู่ในมือนะครับ ฝาอยู่ในมือนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขวดต่อไปกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาขวดนี้ครับ ขวดคาราบาวสีเขียวนะครับ ทีนี้นะครับ เราเปิดน้ำแล้วนะครับ แฮชแท็กสี เป็นสีอะไรแล้วอ่ะ สีฟ้านะครับ <laughs> บางคนก็จะบอกว่าอยากอยู่ในตู้ครับ โอเคครับผม บ๊ายบายเจอกันนะ บ๊ายบายเจอกันนะครับ เอาเปิดตู้ออกมานะครับ โอเค เราปิดเลยนะครับ โอเค เอาฝาอยู่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขวดสุดท้ายกันเลยนะครับ เนี่ย เรามาขวดนี้นะครับ ขวดเดิมจาก part ที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ผมเอาไม้กำไว้ในมือแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอ้โห ตลกเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดเลยนะครับ โอเค เราก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 7 ขวดก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ และอย่าลืมส่งข้อความหากันด้วยนะ แล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย